ผมเล่าสมัยผมเป็นเด็กดีกว่านะครับเป็นเด็กนะครับ สมัยนั้นก็น่าจะอายุเดี๋ยวนะ12 13 4อายุน่าจะประมาณ15 ปีแล้วนะฮะ บ้านผมที่ชนบทนี่นะครับคือที่ ตำบลพนมเศษอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ช่วง เทศกาลสงกรานต์ก่อนปีหนึ่งก่อนเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะหยุด จะเป็นช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมพอดีนะฮะ สมัยเด็กนี่ผมเรียนประถม1ถึงประถม4นี่เรียนที่ศาลาวัดนะครับศาลาวัดพนมเศษเหนือ วันหยุดของ นักเรียนก็คือวันโกนกับวันพระนะครับวันโกนกับวันพระนะฮะ วันหยุดนะครับ วันโกนนี่ก็ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับพ่อผมนี่ก็จะ เตรียมเสื่อไป ผืนหนึ่งนะครับผืนหนึ่งเสื่อพับนะครับทอด้วย เสื่อแถวบ้านผมนี่จะไม่ได้ใช้กกนะครับใช้กก แล้วก็เขาจะเอาไปไว้ที่วัดนะครับ ก็เอาเสื้อผ้าไปถือศีลกันครับคนเฒ่าคนแก่จะไปถือศีลกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายครับวันโกน วันโกนคือก่อนวันพระวันนะฮะ คนแก่เขาจะไปถือศีลกันที่วัดนะครับ ไปถือศีล ใช่ไปถือศีลฮะ ไปถือศีลที่วัดครับ ไปถือศีลแล้วก็ ผู้หญิงคือแม่ผมก็จะ ใช้ ทำกับข้าว นะครับทำกับข้าว วันโกนนี่จะเป็นวันหยุดครับ โรงเรียนจะหยุดวันโกนกับวันพระครับผมก็ต้องไปหา ของนะครับแม่ก็จะให้พายเรือไปในบึง เพื่อไปถอนสายบัว ต้นบัวที่ บัวแดงๆครับดอกสีแดงๆไม่ใช่บัวที่เอามาไหว้พระนะฮะ บัวดอกแดงๆนะฮะไปดึงต้นอ่อนมาที่ดอกมันพ้นน้ำมาจะตุมๆหน่อยนะผมก็ไปดึงมานะครับดึงมา ดึงบัวมานะครับดึงมาได้สัก 10-20 ต้นก็เอามาให้แม่นะครับ เขาก็จะมาปอกเปลือกหน่อยนะครับปอกเปลือกแล้วก็จะมาหั่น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 นะฮะ แล้วก็ทอดสายบัวนะครับทอดสายบัวเขาเรียกสายบัวนะครับ บัวสายฮะสายบัวนะครับ ก็จะเอามาผัดครับผัดกับหมูหน่อยอะไรหน่อยนะครับผัดกับหมู นะครับสายบัวนะครับ หรือไม่อย่างนั้นนี่ก็เรื่องวุ่นวายอีกแล้วครับ ต้อง ไปปีนมะพร้าวมะพร้าวมันไม่มีขายมะพร้าวเนี่ยก็ต้องไปดูมะพร้าวที่มันแห้งๆนะครับ ต้องปีนต้นมะพร้าวไปเพื่อไปสอยลูกมะพร้าวลงมานะครับ แล้วก็ใช้มีดอีโต้เนี่ยสับปอกเปลือกนอกออกนะครับแล้วก็ขูดผิวให้เกลี้ยงก่อน นะครับ แล้วก็ ใช้มีดฟันโป๊ะโป๊ะโป๊ะตรงกลางนะครับให้มันแตกแบ่งเป็นสองซี่ แล้วต้องไปขูด มีกระต่ายครับกระต่ายคือคล้ายๆเก้าอี้นั่งเล็กๆรูปเลียนแบบกระต่ายครับ ตรงหัวกระต่ายนี่ก็จะมีฟันเป็นซี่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 ใช้ เหล็กทำใช้เหล็กทำ นะฮะก็ต้องขูดกระต่ายขูดเสร็จก็ต้องไปคั้นน้ำกะทิก็ต้องแยกนะครับน้ำแรกก็เป็นหัวกะทินะครับ แล้วก็หางกะทินะครับ อันนี้เอามาต้มสายบัวครับต้มสายบัว นะครับ เราก็ จะใช้ปลาเค็มฮะแถวบ้านผมเรียกปลาเค็มตากแห้งเขาไว้นะครับไปผสม กับสายบัวนะครับ ก็สนุกดีครับ ขนมก็ทำนะครับขนมก็ทำฮะ ขนมก็ส่วนใหญ่จะทำ ขนมครองแคลง นะครับเอาแป้งมาปั้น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 แล้วก็จะมีแบบพิมพ์กดฮะแบบพิมพ์เนี่ย เหมือนคล้ายๆหวีฮะมันจะมีเป็นเส้นอย่างเงี้ย กดปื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 ดไปแล้วมันจะม้วนครับเหมือนคลองแคลงเขาเรียกขนมคลองแคลงนะครับ ก็ใช้กะทิเนี่ยครับคือถ้ามะพร้าวมันจะทำขนมอะไรต้องดูมะพร้าวด้วยนะครับเพราะมันไม่ได้ไปซื้อตลาด ไปซื้อตลาดนี่ไกลมากครับ บ้านผมมันไม่มีอะไรครับ ถ้าจะไปซื้อ ไอ้มะพร้าวเนี่ยมันก็ต้องไปหาตามชาวบ้าน นะครับเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยไม่ค่อยปลูกมะพร้าวกันนะครับ มันต้องดูมะพร้าวแห้งด้วยครับถ้ามะพร้าวไม่แห้งทำขนมไม่ได้แล้วครับ นะฮะ ไม่มีอะไรก็จะต้มถั่วเขียวครับไปทำบุญที่วัดนะไอ้ถั่วเขียวที่มีอยู่เนี่ยมันเก็บได้นานครับถั่วเขียวนี่ชาวบ้านจะปลูกกันนะครับก็ต้มถั่วเขียวไปเป็นของหวานนะฮะไปทำบุญนะครับ ส่วนพ่อก็จะไปอยู่ที่วัดครับ พ่อผมเป็นมัคคทายกวัดด้วยครับไปอยู่แล้วก็อาวุโสสูงกว่าเขานะครับ พ่อผมจะสนิทกับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อยูนครับหลวงพ่อยูนที่วัดพนมเศษเหนือเนี่ยนะครับไป พวกเราเป็นเด็กนี่ก็จะดีใจครับถ้าวันพระนะครับเพราะว่าจะได้กินขนมสักทีหนึ่งนะครับ จะได้กินขนมนะครับ และที่บ้านผมนี่ไม่เหงาครับ ที่ชนบทนะครับไม่เหงาเพราะว่า เป็นบ้านหลังเดียว บริเวณนั้นที่มีวิทยุครับ มีวิทยุ เครื่องใหญ่ครับ <laughs> เครื่องใหญ่เลยครับ ใช้ถ่าน36ก้อนนะครับ ถ่านตาแพะนะฮะ ถ่านตาแพะ36ก้อนนะครับ เปิดครับ มันก็ชาวบ้านเขาไม่มีวิทยุฟังกันเขาจะมาฟังที่บ้านผมนะครับ ที่บ้านกงผมนะฮะเพราะว่า จะมาอาศัยฟังครับมาฟังลิเกฮะ จำได้ว่าเป็นคณะประเทืองจันเพ็ญนะครับ ลิเกนี่ก็จะ ออกแขกก่อนนะครับมาทุกครั้งทุกวันก็ จะออกแขกนะครับประเทืองจันเพ็ญลอยเด่นกลางนภาแล้วก็ไปเหมือนกับเพลงอย่างนั้นครับ อันเนี้ยเขาจะมาฟังลิเกนะครับแล้วก็ มีละครนะครับแต่กงผมไม่ฟังละครนะครับ แล้วจะมีถ่านไฟฉายครับ โฆษณา ผมจำได้ก็มี ถ่านไฟฉายตราห้าแพะ ถ่านไฟฉายตราห้าแพะ ขอแนะให้ท่านลองใช้แสงสว่างเจิดจ้านวลใย อย่างนี้ครับ พอยุคหลังๆนี่หลังจากนั้นอีกปี2ปีก็จะมีถ่านไฟฉายตรากบเข้ามานะครับ ถ่านไฟฉายตรา สมัยก่อนใช้โฆษณาเป็นเพลงครับ เพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตรากบ ทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายคุณภาพมากมายสะดวกสบายแทนครบ ถ่านก็มีหลายอย่างวางกองเขากลับรับรองว่าต้องแพ้ตากบ เหตุและผลเขาน่าฟังครับเขาให้ลองสดับณท่านที่เคารพ ยุคที่มันต้องทันสมัยเพื่อนผมเนี่ยมันข่มครับให้ตากบข่มตาแพะนะครับตาแพะมันมาก่อนนะครับ และคนไม่ค่อยมีรถยนต์แล้วครับสมัยนั้นนะครับตำบลผมเนี่ยมีรถยนต์คันเดียวคือบ้านกงผมนะครับเป็นรถ ดอทไว้สำหรับบรรทุกข้าวเปลือกไปส่งที่โรงสีแล้วบรรทุกข้าวสารไปส่งไปขายนะครับ ถ้าเห็นรถยนต์มาเนี่ยเด็กๆจะดีใจมากนะครับจะดีใจมากครับ เห็นรถยนต์มานี่วิ่งตามรถยนต์กันนะครับไม่กลัวรถยนต์ทับนะครับ เห็นรถยนต์มานะครับพวกเราเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะทำตัวเหมือนฝูงลิงนะครับ พอมีอะไรก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งวิ่งขึ้นไปที่โบสถ์วัดพนมเศรษฐ์เหนือก่อนนะครับเพราะมันจะดูไปในทุ่งได้ไกลนะฮะ พอควันขึ้นมีฝุ่นขึ้นมาก็จะรู้ว่าเฮ้ยรถยนต์มา ก็จะเป็นรถขายยาครับ รถขายยาก็จะตะเวนขายยามาครับจะตะเวนขายยามา เพื่อนที่อยู่ข้างล่างก็จะ ตะโกนบอกกันครับตะโกนบอกผู้ใหญ่เขาจะใช้เกราะตีเกราะเป็นกระบอกไม้ไผ่ใหญ่ๆเวลามีเหตุร้ายจะตีป๊อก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 นะครับผู้ใหญ่บ้านก็จะตี ไม่มีเสียงตามสายครับเมื่อก่อนไม่มีเสียงตามสายนะครับ พวกเราเด็กๆนี่จะไปวิ่งกันครับ20-30 คนก็จะไปวิ่งตามรถขายยากันนะครับ มันก็เพลินครับเป็นชีวิตวิถีชีวิตในชนบทนะครับ รถยนต์มีคันเดียวครับที่บ้านอากงผมครับกงผมนะฮะตาผมนะฮะมีคันเดียวครับถ้าตะโกก็มี รถของล้อพูนผลนะครับล้อเส่งหลงนะล้อพูนผลนะครับนั่นตัวอำเภอนะครับ ผมจะไปซื้อ อะไรเนี่ยถ้าพ่อใช้เนี่ยต้องขับเรือจากพนมเศษ บ้านผมเนี่ยชายเขาพนมเศษเนี่ยไปซื้อที่ ตลาดทับกิจนะครับอำเภอชุมแสงนะครับจากอำเภอท่าตะโกไปซื้อชุมแสงเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งผมก็ปั่นจักรยานไปครับปั่นจักรยานไปนะครับ ก็ประมาณ17-18 โลนะครับไปกลับก็36 โลแล้วครับ หน้าวิถีชนบทครับ ดูหนังกลางแปลงเนี่ยโอ้โหไม่ต้องครับดู <laughs> ท่านที่อยู่ชนบทที่จะรู้ดีนะครับ ครับ จะรู้ดีครับคือแม่มันฉายแล้วเดี๋ยวก็ขาดหนังไหมมันบอกหนังไหมนะครับ ที่จริงมันไม่ไหม้แล้วมั้ง พอหนังไหม้ปุ๊บมันก็จะหยุดไฟก็สว่างมันก็โฆษณาขายยามันอีกนะครับขายยา มันไม่มีถนนครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับสมัยก่อนไม่มีถนนครับ สมัยก่อนจะใช้ หัวคันนาครับหัวคันนาที่เขากั้นน้ำแต่ละนาเนี่ยซึ่งจะต่อกันนะ ก็ไปแล้วมันไม่ได้ตรงต่อกันนะครับแต่พอหมดหน้าฝนแล้วก็จะวิ่งผ่านาเข้าไปครับ วิ่งผ่านาไปจะเลาะตามคลองนะฮะเลาะตามคลองก็กลายเป็นทางสาธารณะไปนะครับซึ่งสภาพปัจจุบันก็เป็นถนนลาดยางไปแล้วนะครับ ผมเองก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า หมู่บ้านที่ผมเกิดและโตมาเนี่ยจะมีถนนเข้ามา จะมีไฟฟ้านะครับตกใจมากนะครับว่ามีถนนและไฟฟ้าเข้าไปนะครับ คือพวกเราจะใช้สัญจรทางเรือนะครับเดิมเลยก็จะเป็นเรือแจว เรือแจวใช้แจวเอาอย่างเงี้ยครับ เป็นเรือ เขาเรียกเรืออะไรเรือมาดเรือมาดเป็นเรือมาดนะมีหัวมีท้ายหน่อยแล้วก็แจวหัวแจวท้ายนะครับผมเองก็แจวเรือเป็นนะครับ แต่พ่อกับแม่ผมเนี่ยแจวเก่งกงผมนี่ก็แจวเก่งนะครับ พอแจวเอาหมูไปขายครับเอาหมูจากที่ พนมเศษที่เลี้ยงหมูเนี่ยทุกบ้านเขาจะเลี้ยงหมูกันครับ ตอนนี้ของผมนี่มัน กงมีลงสีด้วยไงก็มีลำฮะมีลำมีข้าวปลายเลี้ยงหมูนะครับก็เลี้ยงหมู เวลาทำแล้วก็ชำแหละหมูเสร็จก็จะเอาไปขายครับ ไปขายส่งไม่ได้ไปขายปลีกแล้วครับ แจวกันก็ต้องแจวกันตั้งแต่ตีสี่ นะครับตีสี่ตีสามตีสี่เนี่ยเริ่มแจวแล้วครับ อย่าไปท้อหนูอย่าไปท้อเรื่องการเรียนนะลูก ผมเนี่ยไปเรียนหนังสือเนี่ยคนแถวบ้านก็บอกกับพ่อกับแม่ผมว่ามึงจะไปให้ลูกหลานเรียนทำไมมันทำงานได้แล้วทำนาได้แล้วนะครับ แต่พ่อกับแม่ผมเนี่ยวิสัยทัศน์ท่านกว้างไกล นะครับ ก็ส่งผมไปเรียนหนังสือนะครับผมต้องไปเรียนที่ท่าตะโกนะครับห่างไป หลายสิบกิโลนะครับ เวลา วันหยุดผมกลับมาบ้านเนี่ยผมจะมาที่โรงเรียนผมก็ต้องเดินเอานะครับเดินเอา โอ้โหหลายสิบโลครับ20กว่าโลนะฮะ20กว่ากิโลนะครับ ผมยังไม่มีจักรยานนะครับสมัยนั้นเนี่ยพ่อยังไม่ได้ซื้อจักรยานมีแต่จักรยานของพ่อกับของแม่ จักรยานแม่ก็จะเป็นจักรยานผู้หญิงจักรยานพ่อจะเป็นจักรยานคันใหญ่ๆยี่ห้อฮัมเบอร์ นะครับข้างหลังบรรทุกของได้เยอะนะฮะ ถ้าวันไหนงานใหญ่ก็จะไปซื้อของเพราะของที่ตลาดทับกฤชจะแพงครับเราจะมาซื้อที่ตลาดปากน้ำโพนะครับ จะขับเรือ ผ่าบึงบรเพชรมาเลยนะครับแล้วก็มา มันจะมีคลองเล็กๆต่อมาที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานี่มันสี่สายนะครับมันไปรวมปิงกับวัง รวมกันก็ไหลมา ยมกับน่านไหลมามารวมกันที่ปากน้ำโพนะครับเขาเรียกปากน้ำโผล่ฮะ ปากน้ำโผล่ ก็เพี้ยนมาเป็นปากน้ำโพนะครับมา